คนทำประตูเดียวในเกมนี้นะตอนนี้นะครับครับพักอกแล้วตวัดขวาตามมาจังหวะสองยิงลูกนี้ยังบล็อกไว้ได้ครับสุขุลาวิทยาลัย ยังช่วยกันไว้ได้ดีครับอัสสัมชัญ ให้มาคล้องลูกนี้ธิติ วุฒิครับโชว์เลยครับเข้ากลางมาอีกครั้งหนึ่ง ออกมาทางฝั่งซ้ายครับสปีดมาแล้วครับวิ่งควบมา1-1กับผู้รักษาประตูแล้วก็เรียบร้อยครับ2-0ครับทางด้านอัสสัมชัญหนีออกไปครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับณัฐวัฒน์ นาทองครับ ใช้สปีดความเร็วครับดูครับ โอ้โหจังหวะขึ้นเกมของทางอัสสัมชัญแล้วดูโหอยู่ในแดนตัวเองยังไงก็ไม่ล้ำครับ แล้วมาเลยครับทางณัฐวัฒน์ครับแปด้วยซ้ายสวนตัวทางทีทัศน์เรียบร้อยครับ2-0ครับอัสสัมชัญนำครับ โอ้ดูครับจังหวะแทงทะลุช่องครับของแทนครับ โอ้ตัวสำรองแทงให้ตัวสำรองครับ 2-0 ครับ ณัฐวัฒน์นี่ก็เลือดเย็นครับดูครับยิงสวนเลยครับ
โอ้โหแล้วนี่ตีปีกเลยครับโค้ชโก้ครับ <laughs> สะใจครับลูกทีมครับหนีออกไป2ประตูครับ